รถด่วนพิเศษดีเซลรางปรับอากาศนะครับขบวนที่ แปด เชียงใหม่กรุงเทพนะฮะ กำลังจะเข้าจอดในชานชาลาที่สองของสถานีสามเสนนะ ครับมาแล้วนะครับ อ่าแดวูนะครับผม แดวูอ้วนนะครับ สองห้าสองเจ็ด
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีสามเสนที่นี่สถานีสามเสนผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาทำความสะอาดขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนที่จะเริ่มให้ชานชาลาที่สอง และก่อนที่จะได้จอดสถานีกรุงเทพสถานีรถไฟที่แปดผู้โดยสารครับ
นี่นะ
สถานี
ขบวนรถด่วนพิเศษที่ แปด นะครับ
ออกจากสามเสนแล้วโปรดส่งกระเป๋าผู้โดยสารที่กรุงเทพ
เชียงใหม่กรุงเทพ ไปแล้วครับขบวน แปด นะ มุ่งหน้าสู่สถานีปลายทางกรุงเทพนะ คันท้ายเป็นสองห้าสองหกนะครับผม แดวูอ้วนเหมือนกันนะ อันนี้ก็ผ่านจุดตัดทางด้านทิศใต้ของสถานีสามเสนไปแล้วนะ สถานีต่อไปก็คือสถานีปลายทางกรุงเทพนะครับผม